สวัสดีครับนักศึกษาผมจะบรรยายการประกอบปากกาจับงานแบบหนีบตั้งโต๊ะตอนที่ สอง ซึ่งต่อจากตอนที่ หนึ่ง ในตอนที่หนึ่งเนี่ยนักศึกษาได้ทำการประกอบ part แล้วก็ใส่ motion ไป และเราสามารถที่กำหนดให้ปากกาจับงานเนี่ยแสดงการทำงานนะครับ โดยผ่านคำสั่ง drive นะครับนะครับปากกาจับงานก็จะทำงานได้ตามหลักการของการออกแบบนะครับลำดับถัดไปหลังจากที่เราประกอบ part และใส่ motion ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะประกอบชิ้นส่วนที่เป็น Standard Part ซึ่งในใบงานที่กำหนดให้นักศึกษามอบหมายให้นักศึกษาทำเนี่ยนะครับ เราไปดูที่ใบงานนะครับ เราจะมีชิ้นส่วนที่เป็น Standard Part ที่จะต้องนำเข้ามาประกอบก็คือหมายเลขสาม นะครับ หมายเลข สิบแปด หมายเลข สิบหก แล้วก็หมายเลข สิบห้า นะครับ ทั้งหมด สี่หมายเลขอ่ามีหมายเลขที่ สิบเจ็ด อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เราไปดูในตารางรายการแบบ นะครับ หมายเลขแรกที่เราจะนำเข้ามาก็คือเป็น <coughs> สลักเกลียวนะครับ หัวทรงกระบอกหัวฝังนะครับ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ จำนวน สี่ ตัวนะครับ หมายเลข สิบห้า เป็น ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม ห้า ยาว สิบหก จำนวน สี่ ตัวนะครับ เป็น Hexagon Socket Head Screw เหมือนกันก็คือเป็นสลักเกลียวทรงกระบอกหัวฝังนะครับ นะครับ แต่มีความยาว สิบหกมิลลิเมตรใช้ สี่ ตัว ถัดไปจะเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง เอ็ม ห้า ยาว สิบสอง เป็น Counter Sink นะครับ ก็คือหัว taper นะครับ ใช้จำนวน สี่ ตัว ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง เอ็ม สี่ ยาว สิบสอง ใช้อีก หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมีสลักทรงกระบอกนะครับ สลักทรงกระบอก ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ นะครับ diameter ห้ามิลลิเมตรยาว ยี่สิบสี่ แบบ A นะครับ จำนวนที่ใช้คือ สอง ตัวนะครับ เราจะกลับไปที่ตัวโปรแกรม Autodesk Inventor Professional นะครับ การนำชิ้นส่วนที่เป็น Standard Part ซึ่งทางทางโปรแกรมมีให้เรา นำมาวางเพื่อนำประกอบเนี่ยนำมาประกอบเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ วิธีการเราจะไปที่คำสั่ง place นะครับ place form content center นะครับ เนื่องจาก ชิ้นส่วนที่เป็น Standard Part เนี่ยทางโปรแกรมในโปรแกรมเนี่ยครับมีให้เราเลือกใช้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น place from content center นะครับ ชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์ที่เราจะ เรียกใช้นะครับอยู่ใน fastener fastener นะครับ เป็นสลักเกลียวนะครับ เป็นสลักเกลียว นะครับ สลักเกลียว ชนิดที่เราเลือกใช้ก็คือ เราจะนำหมายเลข สาม เข้ามาก่อนนะครับ เป็น socket head screw socket head screw นักศึกษาจะเห็นว่าใน library นะครับ ใน library ของ socket head screw นี้จะมีหลากหลายรูปแบบ นะครับ เราจะใช้วิธีการเลื่อนหานะครับ socket head screw ที่เป็น ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง ก็ได้ หรือ นะครับ เพื่อให้รวดเร็วเราก็จะพิมพ์นะครับ สี่เจ็ด หกสอง นะครับ แล้วก็ค้นหา นะครับ ใน Library ก็จะแสดงเฉพาะ ไอ เอส โอ ที่เป็นสี่ อ่า ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง นะครับ เราเจอแล้วนะครับ เป็นสลักเกลียวทรงกระบอกหัวฝัง ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปเพื่อเลือกนะครับ เสร็จแล้วเรานำสลักเกลียวทรงกระบอก ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เนี่ยวางลงไปนะครับ วางลงไปนะก็จะปรากฏ Dialog Box ของ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง ให้เราเลือกใช้นะครับ ตาม Drawing ของเราตามแบบงานของเราเนี่ย เราใช้ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ นะครับ โอเค โปรแกรมก็จะ insert นะครับ นะครับ ให้เรา insert หรือ paste นะครับ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ ในขั้นตอนนี้นักศึกษาจะวางจำนวนหนึ่งตัวก่อนแล้วค่อย copy ก็ได้ หรือจะวางให้ครบทั้ง สี่ ตัวเลยก็ได้นะครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรากดยกเลิกนะครับ โดยการกดปุ่ม Escape ที่คีย์บอร์ดนะครับ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง ตัวนี้จะประกอบที่ฐานระหว่างนะครับ ปากตายตัวกับฐานยึดเข้าด้วยกันนะครับ ปากตายตัวกับฐานยึดเข้าด้วยกันนะครับ เรากลับไปดูที่ drawing อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ ในส่วนของหมายเลขสามเห็นไหมครับ จะถูกประกอบในตำแหน่งนี้นะครับเรากลับไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ ในขั้นตอนประกอบนะครับ ในขั้นตอนประกอบเพื่อง่ายนะครับ ผมจะดึงนะครับ ดึงสลักเกลียวมาวางไว้ตรงในตำแหน่งที่ใกล้กับตำแหน่งที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ ในขั้นตอนประกอบนี่เราจะเห็นว่าเรา free oblique ให้เห็นนะครับขั้นตอนการประกอบเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยหัวของ cap screw นะหรือสลักเกลียวทรงกระบอกหัวฝังเนี่ยนะครับ ตรงหัวของมันผิวของด้านล่างของหัวมันเนี่ยจะไปแนบสนิทกับรูเจาะที่เป็น counter bore พอดีนะครับ เพราะนั้นหลักการเราจะประกอบได้ง่ายมากนะครับ เราใช้คำสั่ง insert ง่ายๆเลยนะครับ insert ชิ้นส่วนนี้เข้าไปนะครับ เราจะไปที่ constraint insert นะครับ insert เราก็จะเลือกไปที่ขอบนะครับ ที่ขอบของหัวสลักเกลียวทรงกระบอกหัวฝังตัวนี้นะครับ ตัวใดก่อนก็ได้นะครับ กับขอบที่อยู่ด้านใน ซึ่งขอบที่อยู่ด้านในเนี่ยเราสามารถเลือกขอบที่โตและขอบที่เล็กนี้ได้ ถือว่าอยู่ระนาบเดียวกันนะครับ insert นะครับ apply เราทำเช่นเดียวกันนะครับ กับตัวที่สองตัวถัดไป ในตัวที่สองตัวถัดไปเราเลือกที่ขอบ กับขอบรูตอนนี้เราเลือกขอบรูที่โตกว่าบ้างนะครับ แต่อยู่ระนาบเดียวกันนะครับ apply นะครับ insert อีกครั้งหนึ่งตัวที่สามนะครับ และตัวสุดท้ายตัวที่สี่ insert เข้าไป เท่านี้นะครับ สลักเกลียวนะครับ สลักเกลียว ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ เนี่ย ก็จะถูกประกอบเข้าไปครบทั้ง สี่ ตัวนะครับ ผมกด เอฟ หก อีกครั้งให้เห็นนะครับ นะสลักเกลียวทรงกระบอกทั้ง สี่ ตัวก็จะถูกประกอบเข้าไป จากนั้นเราอาจจะประกอบชุดฐานนี้ให้เสร็จเลย โดยการไปนำชิ้นส่วน ชิ้นส่วนนะครับ หมายเลข สิบแปด หมายเลข สิบแปด ในส่วนของหมายเลข สิบแปด จะเป็นสลักทรงกระบอกนะครับ ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ ขนาด diameter ห้ามิลลิเมตรยาว ยี่สิบสี่ แบบ A นะครับ แบบ A เรากลับไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ Place form content center นะครับ ชิ้นส่วนที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยในหมายเลข สิบแปด นะครับนะครับ หมายเลข สิบแปด จะอยู่ในส่วนของ fastener นะครับ pin นะครับ pin นะครับ pin ลักษณะของสลักที่เราใช้จะเป็นสลักทรงกระบอก cylindrical นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อง่ายเราสามารถที่จะพิมพ์ตัวเลขนะครับ แปดเจ็ดสามสี่ ของสลักที่เราใช้นะครับ เราก็จะเจอ ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ นะครับ แปดเจ็ดสามสี่ ดับเบิลคลิกนะครับแต่ว่าในตารางรายการแบบเนี่ยเราใช้ ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ แบบ A นะครับ เราก็เลือก ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ ชนิด A นะครับ ชนิด A นะครับ diameter ห้ามิลลิเมตร ยาว ยี่สิบสี่มิลลิเมตร โอเค นะครับ เราวางไปจำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าในเบราว์เซอร์เนี่ยหลังจากที่เราประกอบ ไอ เอส โอ สลักเกลียวทรงกระบอกหัวฝังเนี่ยนะครับ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ ไปแล้ว สี่ ตัวก็จะเรียงอยู่ในเบราว์เซอร์ แล้วเรา Place Component ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ แบบ A diameter ห้ามิลลิเมตรยาว ยี่สิบสี่มิลลิเมตรเข้ามา สอง ตัวก็จะเรียงต่อไปในเบราว์เซอร์นะครับลำดับถัดไปเราจะ Assembly นะครับ ก็จะประกอบสลักเกลียวสลักทรงกระบอกตัวนี้เข้าไป <coughs> วิธีการเราก็จะไปที่ Constraint Insert นะครับ ในกรณีนี้เราเลือกไปที่ขอบนะขอบของหัวสลักกับขอบของรูนะก็จะเห็นว่าสลักเนี่ยมันกลับทิศทางการ insert เราก็เปลี่ยน solution เป็น alignment นะครับ เปลี่ยน solution เป็น alignment apply นะครับรูที่ สอง เรามองไม่เห็นนะครับ เนื่องจากมุมมองนะครับ เราก็ free of grid นะครับ เพื่อให้เห็นรูที่ สอง ที่เราจะใส่สลักเข้าไป จากนั้นใช้คำสั่ง insert นะครับ เลือกไปที่ขอบกับขอบรูนะครับ โอเคนะครับ เราลองหันด้านข้างของปากกาจับงานมาดูนะครับ แล้วลองหมุนดูนะครับ ตัวสลักก็จะถูกสวมเข้าไปในเนื้องานในเนื้องาน เราอาจจะขยับดูเล็กน้อยนะครับ ขยับเล็กน้อย ขยับสลักเล็กน้อย เนื่องจากที่เห็นว่าบริเวณนี้มีความหนาเล็กน้อย แล้วเราใส่สลักเข้าไป เราอาจจะให้สลักเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาอีกเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะครับ เนื่องจาก บริเวณ ชิ้นงานที่เป็นปากตายตัวเนี่ยจะมีความหนามาก เพราะนั้นเราจะสามารถที่จะดันสลักเข้าไปลึกกว่านี้ได้นะครับ วิธีการจะทำอย่างไร เราก็ไปที่สลัก ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ นะครับ ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง ซึ่งเราใช้ Constraint Insert ไว้ นะเราใช้ Constraint Insert ไว้จะเห็นว่าเราใช้ Constraint Insert นะครับ โดยระยะการ Insert เนี่ยเรา offset เป็นศูนย์เพราะนั้นเราจะใส่ค่าตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไปโดยการกดเมาส์ปุ่มขวาและ Edit นะครับกำหนดค่า offset ให้เข้าลึกไปเป็นลบสอง นะครับ เป็นลบสอง นะครับ ลองหมุนดูก่อนนะครับ อ่าเราจะต้องใส่ค่าเป็นบวกนะครับ ขออภัยด้วย เราใส่ค่าเป็นบวกก็คือบวกสอง ตัวสลักก็จะเคลื่อนที่เข้าไปสองมิลลิเมตร นะครับ เช่นเดียวกันเราจะทำกับสลักตัวที่สอง นะครับ เมื่อเรารู้ระยะและเราใส่เป็นสองมิลลิเมตรเนี่ยโอเคใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ <coughs> แก้ไขโดยการคลิกลงไปที่ insert ของ ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ นะครับ ชนิด A diameter ห้ามิลยาว ยี่สิบสี่ นะครับ ใส่ค่าลงไปเลย สอง และ enter นะครับ ค่าที่เราใส่ก็จะถูกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราลองหันด้านข้างของชิ้นงานมาดูอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่า <coughs> เมื่อเราหมุนชิ้นงานดูจะเห็นว่าบริเวณหัวของสลักเนี่ย จะเคลื่อนที่เข้ามานะครับ เคลื่อนที่เข้ามา อีกสองมิลลิเมตรนะครับ เราอาจจะปรับระยะนี้เพิ่มได้อีกนะครับนะครับ ก็ได้ขึ้นอยู่กับนักศึกษาจะปรับเข้ามาอีกหรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ระยะที่เราเคลื่อนที่เข้าไปสองมิลลิเมตร นะครับสองมิลลิเมตรนะครับ ผมกด เอฟ หก จากนั้นเราจะไปนำชิ้นส่วนหมายเลข สิบหก นะครับ หมายเลข สิบหก ที่เราจะนำเข้ามาก็คือ สลักเกลียวแบบหัว taper นะครับ หัวหกเหลี่ยมในนะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง เอ็ม ห้า ยาว สิบสอง เราใช้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เราก็ไปที่ตัวโปรแกรม Place form content center นะครับ ตัวสลักเกลียวที่ใช้ก็อยู่ใน Fastener เหมือนเดิมนะครับ เป็นโบนหรือเป็นสลักเกลียวนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่า รูปแบบที่เราใช้เนี่ยเป็น counter sink นะครับ counter sink ก็คือหัว taper เพื่อง่ายเราก็ จะค้นหา สลักเกลียวหัว taper ที่เราใช้เลย หนึ่งศูนย์หกสี่สอง หนึ่งศูนย์หกสี่สอง นะเราจะเจอนะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะเราวางลงไปก่อนชิ้นที่ หนึ่ง เพื่อให้แสดง Dialog Box ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ สลักเกลียวหมายเลข สิบหก ที่เราใช้คือ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า ความยาวคือ สิบสองมิลลิเมตร นะครับ ความยาวคือ สิบสองมิลลิเมตร เราใช้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน นะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ นะครับ สี่ ตัวเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ หมายเลข สิบหก ที่เรา insert เข้ามาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราไปดูในส่วนของหมายเลข สิบหก หมายเลข สิบหก จะสวมอยู่กับ แผ่นล็อกนะครับ สกรูนำนะครับ แผ่นล็อกสกรูนำก็คือจะถูกสวมประกอบเข้ากับหมายเลขสิบสองเข้าไปยังหมายเลขเก้านะครับเข้าไปยังหมายเลขเก้า แล้วก็กลับไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ ในขั้นตอน Assembly นะครับเราจะเห็นว่า เรามีขอบของตัวสลักเกลียวนะครับแต่หัวของสลักเกลียวนี่จะต้องจมลงไปเพราะนั้นเราจะใช้คำสั่งในการประกอบ Constraint Insert นะครับเราเลือกไปที่ขอบที่อยู่ด้านนอกนะครับที่หัว กับ ขอบของรูตรงนี้ นะครับหรือนักศึกษาอาจจะเลือกที่ขอบตรงที่เป็น taper ด้านในนะครับเรา cancel ไปก่อนนะครับ Constraint Insert นะครับเราอาจจะเลือกที่ขอบตรงนี้ที่อยู่ด้านในนะครับของหัว taper นะครับกับ ขอบรูตรงนี้เข้าด้วยกันให้แนบสนิทกัน นะครับ Solution เป็น Opposite อ่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Aligned นะครับหัวของสลักเกลียวก็จะจมลงไป Apply เช่นเดียวกันในตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ แล้วก็ Insert ขอบตรงนี้ ให้แนบสนิทลงไป Apply นะครับ ตัวที่สามนะครับเราเลือกที่ขอบตัวนี้ Apply นะครับตัวที่สี่ตัวสุดท้าย นะครับ เรามองไม่เห็นแล้วก็ Free of Bridge แล้วก็เลือกไปที่ขอบชิ้นงาน โอเค นะครับในขั้นตอนนี้เราจะประกอบ นะครับ สลักเกลียวหัว taper ชนิดหัวหกเหลี่ยมในเนี่ยหมายเลขสิบหกจำนวนสี่ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป Place Component โดยผ่าน Content Center นะครับ Content Center Fastener นะครับ Bolt หรือสลักเกลียวนะตัวที่ใช้ก็ยังเป็น Counter Sink อยู่ นะครับ ตัวที่เราจะเรียกใช้ก็คือหนึ่งศูนย์หกสี่สอง นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง หมายเลขสิบเจ็ดนะครับที่เราใช้คือ เอ็ม สี่ นะครับเราวางลงไปก่อน นะครับ เอ็ม สี่ ยาวสิบสอง นะครับตาม ตารางรายการแบบนะครับยาวสิบสองโอเค นะครับเราใช้ทั้งหมด หนึ่งตัว หนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัวด้วยกัน เราก็จะวางลงไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าสลักเกลียวตัวนี้เนี่ยสวมประกอบตรงตำแหน่งไหนนะครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ด นะครับเราไปดูที่แบบงานเรานิดหนึ่งหมายเลขสิบเจ็ด นะครับหมายเลขสิบเจ็ดจะสวมประกอบอยู่กับ แผ่นยึดนะครับแผ่นฐานยึดตัวนี้นะครับเรากลับไปที่ตัวโปรแกรม นะครับ เรา free orbit หมุนชิ้นงานมานะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งที่เราจะสวมประกอบเข้าไป นะครับเราจะใช้คำสั่ง constraint insert นะครับเลือกไปที่ขอบ นะครับของหัวสลักเกลียวตัวนี้และสวมไปที่ขอบของรูที่อยู่ด้านใน นะครับเท่านี้เราก็จะประกอบชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือในส่วนที่ เป็นสลักเกลียวนะครับที่ใช้ยึดชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ สลักเกลียวที่ใช้ยึดแผ่นประกอบปากกับตัวปากเคลื่อนที่และปากอยู่กับที่นะครับซึ่งเราใช้สี่ตัวนะเราก็ไปดูที่ใบงานเรานิดนึงนะครับ ตัวสลักเกลียวตัวที่เราใช้คือหมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบห้าคือ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม ห้า ยาวสิบหก นะครับ เอ็ม ห้า ยาวสิบหก กลับไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ เราก็จะไปที่ Place form content center นะครับ เลือกสลักเกลียวนะครับที่เป็น เป็นหัวฝังนะครับเป็น Socket Head Screw นะครับเราก็จะพิมพ์เลยเพื่อง่ายๆนะครับ สี่เจ็ดหกสอง นะครับเลยเจอ ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง นะครับดับเบิลคลิก นะครับเลือกวางลงไป นะครับเลือกขนาดที่เราต้องการใช้ก็คือ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า ยาว สิบหก มิลลิเมตร นะครับจำนวนที่ใช้คือสี่ตัวเราวางลงไปก่อนนะครับทั้งหมดสี่ชิ้น นะครับ ครับทั้งหมดสี่ชิ้น เราก็จะสวมประกอบเข้าไป ทีนี้เราจะเห็นว่าเราจะประกอบทั้งสี่ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย มันจะจะมีข้อจำกัดเรื่องของมุมมองนะครับเราก็ ใช้แมนนวลเอานะครับดึงชิ้นงานที่เป็นปากเคลื่อนที่ให้ขยับออกมานะครับให้ขยับออกมาจากนั้น เราอาจจะใช้คำสั่ง free rotate นะครับ free rotate ชิ้นงานที่เป็น ปากตัวนี้นะครับ ให้เห็นอย่างนี้นะครับเพื่อให้เห็นขอบของรูเท่านั้นเองนะครับแต่เรามี constraint บังคับอยู่นะครับจากนั้นใช้คำสั่ง constraint insert นะครับเลือกไปที่ขอบ นะครับขอบตอนนี้ถ้าเราเลือกขอบล่างนี่ต้องระวังให้ดีนะครับเราจะต้องเลือกขอบที่อยู่ด้านในขอบล่างแต่อยู่ด้านในเพราะนั้นเราจะเลือกขอบตรงบ่าของหัวด้านบนที่โตที่สุดเนี่ยนะครับจะง่ายกว่านะครับ กับขอบ ของรูนี้ เข้าด้วยกัน นะครับ apply นะครับส่วนรูนี้เราพอเรามองเห็นแล้วเรามองเห็นอยู่นะครับเราก็จะเลือกไปที่ขอบ insert เลือกไปที่ขอบกับขอบที่อยู่ด้านใน นะครับ โอเคไป ตอนนี้เราจะประกอบเสร็จเรียบร้อยไปสอง สองชิ้นนะครับสองชิ้น ตอนนี้เราประกอบสลักเกลียวนะครับ สลักเกลียวไป สอง ชิ้นและเป็น ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม ห้า ยาว สิบหก นะครับ เหลืออีก สอง ตัว เหลืออีก สอง ตัวเราอาจจะใช้วิธีการ free of bit ตัวนี้ให้เห็น เพื่อง่ายนะครับ และขยายขึ้นมา เพื่อง่ายและขยายขึ้นมา เราก็จะเห็นชิ้นงานอย่างนี้ สอง ชิ้น Constraint Insert Insert เลือกไปที่ขอบนี้ กับขอบที่อยู่ด้านในนะครับ เช่นเดียวกันอีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายเราเลือกไปที่ขอบ กับขอบที่อยู่ด้านใน อาจจะเป็นขอบเล็กนี่ก็ได้ หรือขอบใหญ่นี่ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน Apply นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าชิ้นงานของเราทุกชิ้นถูกสวมประกอบเข้าไปด้วยกันเรียบร้อย เสร็จสิ้นทุกชิ้นส่วนนะครับ เป็นไปตามแบบรูปรายการ part ตามตารางรายการแบบนะครับ ผมกด เอฟ หก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าในเบราว์เซอร์จะมีชิ้นส่วนที่เป็น Standard Part ประกอบไปด้วย ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม หก ยาว ยี่สิบ จำนวน สี่ ชิ้น ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ แบบ A นะครับ diameter ห้ามิลลิเมตรยาว ยี่สิบสี่มิลลิเมตรอันนี้คือสลักทรงกระบอกที่เราใช้ สอง ชิ้น จะมีสลักเกลียวแบบ ไอ เอส โอ แปดเจ็ดสามสี่ อ่า ไอ เอส โอ โทษทีครับ จะเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง เอ็ม ห้า ยาว สิบสอง นะครับ นะจำนวน สี่ ตัว ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์หกสี่สอง เอ็ม สี่ ยาว สิบสอง จำนวน หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมีสุดท้ายเลยจะมี ไอ เอส โอ สี่เจ็ดหกสอง เอ็ม ห้า ยาว สิบหก จำนวน สี่ ตัวที่ถูกประกอบเข้าไปนะครับ ตามตารางรายการแบบ ซึ่งการประกอบเข้าไปเนี่ยจะไม่มีผลใดๆกับการทำ motion ซึ่งเรากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ ชิ้นงานเรายังทำ motion ได้เหมือนเดิมนะครับ เราลองกลับไปที่แสดงการทำงานนะครับ Drive ก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนต่างๆ เราจะประกอบเข้าไปได้ครบนะครับกรณีที่เราต้องการที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ เราสามารถเข้าไปแก้ไขที่ constraint ที่เราใส่ไว้ หรือถ้าเราต้องการ change size หรือเปลี่ยนขนาดของชิ้นส่วนมาตรฐานเราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งจะมีวิดีโอในชุดก่อนหน้า ซึ่งได้บรรยายไว้แล้วนะครับ ในวันนี้ที่เรา insert มาแล้วขนาดความยาวเราต้องการเปลี่ยนหรือขนาดไม่ถูกต้องตามตารางรายการแบบนะครับ วันนี้ผมจะจบบรรยายในส่วนของการประกอบปากกาจับงานแบบหนีบตั้งโต๊ะตอนที่ สอง ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ